เป็นประเด็นจนได้ดราม่าจนได้สำหรับคณะหมอลำซิ่งของเสียงวิหคที่เปิดวงไปในมื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่ามื้อคืนก็เป็นมื้อเปิดวงของคณะหมอลำซิ่งเสียงวิหค นกพงศกร แล้วก็ดอกเหมย แล้วมันก็มีคนคิดบ่คือบ้านบ่คือเมืองอะไรพี่น้อง หลายๆ อย่างต่างๆ นานาจิตตังนะคะ ที่เอามาเว้า คนมันอยากเว้าเนาะ จั่งใดก็เว้าไปหมด ไปเรื่อย ไปเทื่อย มื้อคืนก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีการจัดโชว์ของตลกนำ มีการจัดแสดง มีการเอาหลายๆ คนในวง วงใหญ่มาขึ้นบ่ว่าสิเป็นน้องอ๊ะอาย
ค่ะ
กำนันแพร หรือว่าบอสนก บอสนุ หรือว่าพี่แพรวธิดา ดน
หลายคน
ทุกคนนะคะ ที่หลายๆ คนที่อยู่ในวงใหญ่เอามาขึ้น เพราะว่าเมื่อคืนวงใหญ่ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำการแสดง
ค่ะ
เอามาขึ้น เป็นมื้อเปิดวง มื้อแรกแหกหมานของวงหมอลำซิ่ง แต่กะบ่วายพี่น้อง ตื่นเช้ามาเห็นบอสนกพงศกรโพสต์ชี้แจงประเด็นเรื่องตลก
ค่ะ มื้อเช้านะคะ พี่น้องคะ นี่ยังไม่นานเลย ประมาณ 11 โมงเที่ยงๆ นี่แหละค่ะเพิ่นบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
แล้วหมอลำซิ่งไม่มีตลกนะครับ แต่มื้อคืนนะคะ เป็นการเปิดวง เลยนำทีมตลกขึ้น ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ผู้เฒ่าเนาะ ทางบ้านทางเพิ่นก็อยาก บ่อยากมาฟังเพลงซื่อๆ
อยากเบิ่งตลกนำ
อยากดู แล้วก็แต่ที่สำคัญน่ะ คือเล่นบ้านเจ้าของ เล่นให้เกือบตี 4 เพิ่นว่า เต้นจนปวดขา ดราม่าว่าตลกนาน บัดยามข่อยขึ้นฮ้าน ถามหาตายแต่กำนันแพ้ นี่ล่ะค่ะ เป็นโพสต์ที่บอสนกก็คือออกมาชี้แจงเลยว่าเนี่ย ที่จริงน่ะหมอลำซิ่งมันไม่มีตลกอยู่แล้วล่ะ
ไม่มี หมอลำซิ่งบ้านไหนมีตลก บ่มีค่ะ
แม่น มันบ่มี อันนี้เพิ่นแค่เล่นให้
เล่นให้ มันเป็นมื้อเปิดวง ว่าง่ายๆ ซะ เป็นมื้อพิเศษ
แล้วก็ผู้เฒ่าทางบ้านเพิ่นก็อยากเห็น
แม่นค่ะ
ก็เลยเล่นให้ นี่แหละ ส่ำนี้ก็มาเป็นดราม่าว่าตลกโดน
โดนแบบ มันจะเป็นช่วงที่แบบ แสดงตลกไปนำ ขันการแสดงต่างๆ นะ แล้วก็มีการเว้าหลายอย่าง จนคนแบบ คนที่มาเบิ่งอะ คือบ่เต้ย คือบ่สะเดิด หมอลำซิ่งจั่งซี้ คือบ่เต้ยตลอด
ค่ะ แล้วก็บอสนกออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเอง บอกว่าแสดงลำซิ่งร้องแต่เพลง 6 ชั่วโมง เล่นตลก 30 นาที บอกแล้วอย่าฟ้าวเมา ซุมเล่นตลกอันโตนอยู่บ่ฮอดตี 3 จักคน เล่นตลกนะ
ก็คือตลกอยู่บ่ฮอดตี 3 จักคน ตายเหล้าเบิด
แม่น
เพราะว่า
ก็คือแบบ นี่แหละ ก็คือแค่ 30 นาทีเองในการแสดงตลก
มื้อบุญมื้องานเพิ่นเอาง่ายซะ พี่น้อง มันบ่อยู่จั่งซี้ บ่ผ่านค่ะพี่น้อง เปิดวงก็บ่จอยค่ะ แต่ผิดกันกับ <laughs> เพิ่นก็มาเม้นหยอกๆ กันล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนน่ะ ถือว่าเอนจอยหลายๆ คน ถือว่าเอนจอยมากๆ หน้าฮ้านม่วนหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้ ไผอยากเบิ่งกำนันแพ ถามหากำนันแพนั่นไปวงใหญ่เห็นซุมื้อ เห็นไหม แค่เนี้ยคนก็บอกว่าทำโชว์ดีมากๆ ค่ะ ซุมคนบ่มักก็บอกไปทั่ว อย่าสะเก็บมาใส่ใจค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เอากำนันแพเป็นพระเอกหมอลำซิ่งซะ ว่าซั่น
<laughs>
ให้ 1,000,000% เลยสำหรับคณะหมอลำซิ่ง เฮ็ดคักโพด เพิ่นว่าจั่งซี้ เฮ็ดคักอีหลี แต่ว่าตลกมื้อคืนน่ะก็ถือว่าเป็นการแสดงกรณีวันพิเศษ เอาง่ายๆ ซะ ไม่ใช่ว่าจะเอาขึ้นมาทุกวัน เพราะว่าหมอลำซิ่งไม่มีตลกนะคะ
บ่มีดอก ทางใดก็บ่มีพี่น้อง
หมอลำซิ่งก็เต้ยหมดคืน
ค่ะ
ค่ะ สำหรับหมอลำซิ่ง ทุกคนกันเนี่ยถามหากำนันแพ กำนันแพ ไปวงใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่น แล้วก็บอสหนูออกมาแชร์ บอกว่า นี่แหละคำถามที่เจอตลอด กำนันแพมาบ่ มาบ่ ค่ะ
เห็นก็มา ตัวบ่เห็นก็บ่มาล่ะพี่น้องเห็นเพิ่นก็ขึ้นแน่นอนล่ะ
ค่ะ แต่ละคนก็ว่า ม่วน เมื่อคืนนั่นก็ ไอ้ตลกก็ม่วน เมื่อคืนน่ะ พี่น้องขา ทางอันเพิ่นไป
อยากให้เอาตลกชุดนี้ การแสดงตลกนี้ไปขึ้นวงใหญ่พุ้นล่ะ พุ้นละคนน่ะ คนดราม่าก็มีไม่เยอะหรอก แต่เอาออกมาพูดเพราะว่าบอสนกได้ออกมาโพสต์ไง เราก็ไปเห็นนะแบบ ว่าแล้วมันต้องเกิดจั่งซี้ขึ้น
แม่น ในการเล่นตลกเนาะ อยู่เทิงฮ้านลำซิ่ง ลำยาว
นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้โดน เพิ่นว่าสิแค่ 30 นาที แต่ด้วยคนที่เขาเมาแอลกอฮอล์แล้ว คนที่เขาสติแบบต้องการม่วนตลอดเวลานะ แม่นๆ พอมันมีช่วงที่แบบชะงัก ชะงักในที่นี้ก็คือ เอ้ย พักเล่นตลก พักพบปะกับ FC พ่อๆ แม่ๆ หน้าเวที
ค่ะ
จนเฮ็ดให้คนม่วนๆ น่ะแบบ คือบ่เต้ยแน่ คือบ่ยาวแน่ คือมาตลกจั่งซ้ำมาโดนแท้
นี่แหละ
นั่นแหละพี่น้อง
คนเมามักม่วนเนาะ ก็อยากม่วนไปตลอด
ใช่ การรอคอยนะคะ 1-2 นาทีก็นานแล้ว เพิ่นอาจจะถ่า 30 นาที เพิ่นเลยคิดว่ามันโดน
ก็เลย
ค่ะ
สร้างขึ้นมาว่า เนี่ย จะแม่นโดน จะแม่นจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ ฝั่งหนึ่งก็อยากม่วน อีกฝั่งหนึ่งผู้เฒ่าทางบ้านเพิ่นก็อยากเบิ่งตลก
แม่นค่ะ ก็เป็นบุญบ้านเพิ่น
แม่นเนาะพี่น้อง
แหละ ก็ฝากไว้ค่ะพี่น้อง ฝากเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่ง ย้ำนะคะ สำหรับคนสิจ้างหมอลำซิ่งคณะนกพงศกรดอกเหมย
ค่ะ
ไม่มีตลก เมื่อคืน
เมื่อคืนแค่เป็นการแสดง การเปิดวง การโชว์เนาะ
นั่นแหละ
ฤกษ์ดีในการเปิดวงก็อยากให้มีตลก ให้มา
ค่ะ เล่น พี่น้อง ฝากไว้นำ สำหรับคนที่ยังบ่เข้าใจในจุดๆ นี้
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็มีเรื่องมีราวมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ไว้
ค่ะ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจของเฮาสองคนเพื่อเป็นกำลังใจ และก็ติดตามข่าวสารของคณะหมอลำทุกคณะนะคะ หลายๆ คณะในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ